เสียดายจัง ถ้ากระเป๋าอันนั้นตกพื้น แล้วเราไปเก็บ เราจะต้องได้เงินแน่ๆเลย ใกล้ตกแล้ว จะตกแล้ว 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 คราวนี้ตกชัวร์
พี่คะ กระเป๋าตังค์พี่จะตกหรือเปล่า อ๋อ โอเค
เธอที่รอคอย แหมแม่แหมแม่
แล้วเมื่อไหร่จะตกสักทีเนี่ย ถ้ามันไม่ตก เราทำให้มันตกเองก็ได้ เราจะได้รีบทำดี
เฮ้ยน้องทำอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
น้องคนนี้ทำโทรศัพท์ฉันตกจนหน้าจอแตกอะค่ะ
อ้าว
ใจเย็นนะครับ อย่าว่าอะไรน้องเชอเลย ผมว่าน้องเชอไม่ได้ตั้งใจทำของตกหรอก
ตั้งใจค่ะ
น้องอาจจะพูดไม่ครบ จริงๆจะพูดว่าตั้งใจไม่ให้ตกครับ
ตั้งใจให้ตกค่ะ
เอ๊ะหรือว่าน้องจะบอกว่า
เอ้ยพอเถอะพ่อยิ่งพูดยิ่งแย่ลง
แล้วทำไมหนูต้องตั้งใจทำของพี่เขาตกด้วยคะลูกฮะ
เชอก็จะเขี่ยกระเป๋าตังค์ให้ตกพื้น เชอจะได้ทำความดีเก็บคืนพี่เขา พี่เขาจะได้ให้เงินเชอค่ะ
โธ่นี่บ้านพวกคุณอนาถาจนน้องต้องหาวิธีเอาเงินค่าขนมแบบนี้เลยเหรอคะ
คือ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ขอโทษทีนะครับ นะครับ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะคือก่อนหน้านี้น้องเชอทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะเขาเห็นว่าน้องน่ารักเขาก็เลยให้ตังค์น้องมาแล้วน้องคิดว่าน้องต้องทำความดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อชุดจัสมินนะคะคุณน้อง
เชอขอโทษนะคะ เชอตั้งใจจะทำความดีจริงๆค่ะ แต่เชอไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะตกลงมาแตกด้วยอะค่ะ
น้องเชอคะ หนูรู้ไหมคะว่าการทำความดีคืออะไร
การทำความดีก็คือ การทำความดีนั่นแหละค่ะ
การทำความดี มันต้องเริ่มต้นจากความคิดที่ดีก่อน ทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ถ้าเกิดหนูเริ่มต้นจากความคิดที่ไม่ดี ทำเพื่อหวังผลตอบแทนจากคนอื่นแบบนี้ เขาไม่เรียกว่าการทำความดีนะคะลูกเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
งั้นส่วนเรื่องค่าหน้าจอที่แตกเนี่ยเดี๋ยวผมชดใช้ให้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะมันแตกแค่ฟิล์มเปลี่ยนแค่300เองค่ะ
ไม่เป็นไรครับยังไงก็ต้องใช้ครับ น้องเชอ วันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่คะลูก
320ค่ะ
พอดีเลย เอาให้พี่เขาสิคะ
แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกไม่เป็นไรนี่คะ
น้องเชอ
ก็ได้ค่ะ ลาก่อนชุดเจ้าหญิงจัสมิน
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน